ค่ะคุณแม่คะสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
ค่ะ อยู่ในป่าปันไดก็นำมาหาแม่จ้ะ
จ้า
ได้ข่าวได้ข้าวยังได้น้อใจบุญสุนทานก็คือมอบทีเฮ็ดวัดเฮ็ดว่า
จ้า
ที่มาที่ไปเป็นจังไดแม่ก่อนสิได้มอบทีนี่
กา อันพระอาจารย์ที่แรกอันสามีเนาะค่ะธรรมดาเพิ่นกะย่างได้ไปได้เมื่อกี้นี่ละ
ค่ะ อืม
มานี่บังเอิญเพิ่นเลยขาเพิ่นนี่
ล้มป่วยลง
มานี่พระอาจารย์เพิ่นก็เลยมาอันเวนี่ละต้นนี่ละอันสวนยางเพิ่นก็เลยมาเบิ่งให้
อืม ค่ะ
เพิ่นว่าโอ้เป็นน้ำถมมัน ทางพญานาคเพิ่นตัวเนี้ยสั่นเพิ่นก็
อืม
ถมทางถมสร้าง
เลยมาเข่า ล่างเข่าอีหยังนี่ละปู่เพิ่นเลยมา
ร่างทรงเพิ่น
ค่ะ
เขาส่งเลยบอกว่าอั่น
อืม
พ่อเจ้าน่ะไปรักษาไสก็บ่เศร้าดอกว่าซั่นเพิ่นก็บ่เศร้าอีหลีแต่ว่า
จ้า
ค่ะอืม
เพิ่นก็เป็นมาได้
เออออกมาเพิ่นถ่ายอยู่
โตนเติบอยู่
อืม อืม
วันนี้เพิ่นก็เลยว่าให้เฮ็ดจังได
โอ้เออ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 แป๊บหนึ่งจ้าจ้าจ้า
ซั่นว่าน่ะก็เลยเพิ่นก็เลยให้แต่งขันเก้าเนาะมีอัน
อ๋ออ๋อโอเค
อืม
หมากไม้เก้าอย่าง
โอเค อยู่นี่แหม
ค่ะ
แล้วก็มาแต่งนี่ล่ะแต่งแล้วก็เฮ็ด
ข่อยอยู่วัดคำเฮียงเตียแหมพรพระรวยเพิ่นก็อยู่นี่เพิ่นถ้าถามปู่อยู่
ทอเฮ็ดทางให้พญานาคเพิ่นนี่ล่ะ
แม่น
เพิ่นก็เลยว่าอันเศร้าแท้ซั่นเศร้าเด้อนี่เพิ่นก็นั่งอยู่เด้อเพิ่น
เพิ่นมี
ค่ะ
เศร้า
จิตหลาย
อืม
แท้ซั่น
หม่องเพิ่นมาจากกาฬสินธุ์
อืม
ก็เลยว่าอันเอา
เพิ่น
อืม
ซีซ่าอันคันเศร้าอีดีเดี๋ยวอันคันพระอาจารย์มาอยากสร้างอยากเฮ็ดอีดีนะอัน
เออเอออาบแล้วก็มา
อืม
ลูกหลานสิเอาถวายที่ให้
อาบน้ำแล้วก็มา
ค่ะอืม
จากไรสองไรก็เลยวาจั่งซี้
จ้าจ้า
ค่ะ
จ้าจ้า
ที่เป็นมานะ
ค่ะอืม
แต่ว่าพอเพิ่นกะไข่กะย่างไปได้แน่หน่อยนึงสมมติว่าในเศร้าเนาะเพิ่นกะหาก็สิมาตั้งมาเฮ็ดนะ
ค่ะ อืม
นี่ล่ะแล้วมานี่เพิ่นก็มาทวงว่าอัน
อืม
เป็นน้ำหมูจางบ่เป็นน้ำหยังเป็นน้ำมันไปถมเพิ่นว่าซั่นว่าเพิ่นกับตะกี้เพิ่นก็มีรถไถเนาะมา
อืม ค่ะ
เพิ่น
อืม
บุกเบิก
มีรถไถเป็นดันถมสร้างไหม
ถมสร้าง
อืม
เพิ่นว่าสร้าง
น้ำหมองนี่
ค่ะ
มันบ่มีประโยชน์เพิ่นเลยถม
นี่ น้ำนี่บ่เบิดจักเทียนนี่สระนี่กับหมองเนี่ย
เออ ค่ะ ให้ว่าเบิดปี เบิดปีบ่เบิดเลย
เบิดปีเลย
เบิดแล้ง
อ๋อ
ขนาดอยู่โน้นๆนะ
เบิดฝนก็บ่เบิด
ค่ะ อืม
วันนี้อัน
ก็สิเป็นบ่อน้ำเพิ่นซั่นตัวเนาะแม่เนาะ
จ้าเพิ่นก็เลยมานี่ล่ะพากันมาสวดมาเฮ็ดว่าอยากตั้งวัดตั้งหยังตั้ง
อืม อืม ค่ะ
นี่ล่ะ ก็เลยเป็นมาก็เลย
อืม
จักสิ
เพิ่นยังได้ไข่แน่ล่ะเพิ่นก็ถวายทีแต่บัดนี้
เลย
อ
เออ
ถืวายทีเฮ็ดวัดแต่บัดนี้
ม
เออ
ค่ะ ก็สิเป็นบุญหนุนอีกเนาะแม่เนาะค่ะก็สิได้
จ้าจ้า
เวลาทางแอดมินก็มาทายก็สิพ่อได้ซอยเฮ็ดซอยสร้างไปนะพ่อให้คนรู้จักเฮาว่า
จ้าจ้า จ้า
อันนี้ยังลำเข้ามานี่ยังลำบากก็ทำมาจอกที่แอดอยู่อีกหลายเท่าเลยเด้3เท่าพุ่นล่ะ
บ่ จ้า
ปกติทำมาจอกเฮาสิเข้าไปแค่บ่ถึงกิโลหรือ2กิโล อันนี้ต้องเข้ามานี่ห่วยถ้าบ่ธรรมดานี่ก็สิว่าหลงทางมาพุ่นเด้เข้ามาในดงในป่าแถม
บ่รู้จักทาง
ทางยังคุคุคะคะมาอีกต่างหากเนาะ
มันก็ป่าอีหลีเนาะ
อัน
อืม
เป็นปลาแล้วบัดนี้อันหมองโน้นเพิ่นก็ตะกี้มันก็เป็นปลาคือกันเนาะเป็นเฮ็ดไร่เนาะ
ค่ะ
บัดนี้เพิ่นได้ไปยืนเบิ่งได้ไปยืนเบิ่งไป
ค่ะ
ยืนเบิ่งสูงๆนะ
แล้วยังบ่ทันขึ้นไป
แต่ถ้าได้ขึ้นฮอดพูนฮอดซ่านี่ฮอดปูนี่หนึ่งถ้าได้ขึ้น
เออ เออ จ้า
มาก็มาค่ำนะแม่ทั้งมื้ออื่นติดภารกิจตอนเช้าอีกก็เลยต้องฝ่าวมามื้อนี้เลยถ้าสิมามื้ออื่นก็มาบ่ได้บัดนี้พัดสิเลขออกก็สิบ่ทันอีกบัดนี้ก็เลยต้องฝ่าวมามื้อนี้เลย
อืม ค่ะ จ้ะ
ยังว่าจำเอาจ้ามันสิมาถึกบ่มาถึกแล้วมาอย่างเดียวเลย
จังว่ากัน
ก็มาถือได้ละ
ถ้าถามปู่หั่นล่ะเป็นจังไดคือมาถือสนุก
เออ เออ
มาเก่งแต่
อืม
เออ มาดันดนมาหาเมื่อที่แล้วก็ได้โชคได้หมานนำเพิ่นอยู่เนาะแม่
โอ้ยแต่ข้าอันตั้งแต่เห็นจะหูจักกับเพิ่นเนาะ
ค่ะ
เที่ยวให้ก็ใกล้กันแล้ววันนี้เพิ่นก็เป็นอันหลานหมู่ที่อยู่ให้นี่แหละน้ำกัน
ค่ะ ค่ะอืม
ก็เพิ่นมายามไหนเฮาก็มีหยังก็ไปถวายเพิ่นตามอันนั้นล่ะเฮา
อืมตามมีตามเกิดว่าเท่าไปเนาะ
ตามที่เฮาได้ยินว่าพามาอยู่ไสอยู่สินะ
อืม ค่ะค่ะ
วันนี้เพิ่นก็เลยบอกสุดก่อนก็06ก็ถือน้ำเพิ่น
ค่ะอืม
ถือฮอด 3ตัว106นะแต่ว่า
106 เนาะ
106เนี่ยเป็นบ้านเลขที่ของอยู่บ้าน
โอ้ของ
มันมีงูเข้าบ้าน
โอ้ค่ะ
งูเข้าบ้านก็เลยซื้อบ้านเลขที่เจ้าของไปถืออยู่
ค่ะ ค่ะ โอ้
4-5 หมื่นบ่
อืม
แล้วก็มาช่วง เพื่อไทยบาง 08บวกกับ
08 05
05 08เนาะแต่ว่าเคยไปถือ08
แม่น
โอ้คันเอาเป็นก็คือได้ทั้งล่าง
ต่อน
เออเออเออ
ทั้งบนได้ทั้งสามตัวเลยเนาะ
แม่น ทอ 80มันเด้เพิ่นบอก
เออ
ค่ะ
บ่เศร้าเอาทอ
อืม
โอ้
80เอาทอ 80อยู่
ทอ 80ทอ80อยู่เนาะค่ะอืมค่ะ
แม่นทอ 80บอกบ่เศร้า
โอ้เป็น
เพิ่นก็แล้ว08
อืม
ถือ
ผู้เพิ่นเจ้าของที
น้ำเพิ่นอยู่
ค่ะ
ถือมาตามสี่งวดนี่ล่ะ
เพิ่นก็บ่ได้หาหมื่น
ก็ย้อนหน้า
จ้ะ
กว่าพุ่นบ่
พ่องหน้าใสหน้าสวยเนาะสายบุญเนาะค่ะ
เออ จ้าเดี๋ยวว่า
คือว่าบารมีหรือว่าสายบุญ
จ้า
ใจมัน
แต่ว่าดีใจน้อยว่าได้เฮ็ดจังซี่เด้อดีใจ
ค่ะ ดีใจอืม
ลูกกับบ่แพงไหมขนาดปลูกยางไว้500ต้นยังแม่เอาให้เพิ่นลด
โอ
ถวาย
อันนี้โน่นน่ะปลูกไว้เพิ่น
้ค่ะ ค่ะอืมอืม
จังว่าตัวดีงวดนี้คือให้ถ้าถามปู่สนอกปู่
ค่ะ
อืม
เพิ่นว่าขออาบน้ำแป๊บหนึ่ง
ค่ะอืมพอดีแหละจะได้มา
อืมนั่นล่ะ อืมจังไดก็
คุยกับปูผมเนาะแม่ได้มาแล้วเด้สถิติเรากลับสิฮอด
แม่น
แม่นแม่น
เด็กสั่งใดก็ซามันตัวได้มาแล้ว
ได้มาแล้วจังได้กระทาแล้วว่าได้มาแล้วบอกเพิ่นถ่ายว่าจะเข้า
ค่ะ ยังว่าเห็นนั่น ผู้เพิ่นไปอุดรมื้อนี้เพิ่นโทรหาก็เลยโทรมามันเป็น ปกติ บ่แม่นน้อยๆคนนี่โทรนำแอดมิน
ค่ะ อ่า
แต่ว่ามันก็สิฟังแล้วก็จ้าจ้าซื่อๆนะ
อืม
อันนี้
จ้าซื่อๆก็บ่ใจบ่ไป
บ่ไปบ่ไปบ่ได้ไป
อืม
ก็มีผู้นี้ละโทรไปก็อ้อ
อืมอืม
ยังพาลูกกลับตาลปัดเลยบัดนี้มาพี่บาดนี่ว่าจำเอาไปน้ำโสมมาซั่นว่าป้านแม่อยู่กาฬสินธุ์ไปน้ำโสม
อืม โอ้เก่งเนาะ
ค่ะตีรถมาเลยบัด
ที่บ้านม่วงบ่
ติดตามอยู่
อืมค่ะ
ที่บ้านม่วงกาฬสินธุ์พุ่นนะ
ติดตามเรื่องเลขนี่ล่ะ
ค่ะค่ะไปถ่ายทำอาจารย์เลยได้ผู้ในทางกาฬสินธุ์ผู้นั้นมาเลยนะคะตั้งตีรถกลับมา
มัก จ้า เห็นอันสัมภาษณ์ผู้ใดเนาะผู้เฒ่าบอกผู้หนึ่ง
ค่ะ
เบิ่งอยู่
ค่ะ
อยู่ใน YouTube เลย
โอ้คุณแม่ก็หน้าพองหน้าใสขึ้นก็ดีใจกันอันนี้ก็เฮ็ดห้องน้ำมันบ่คะแม่นี่
จ้ากำลังเฮ็ดกำลัง
อ
กำลั
ืม
ก่ออัน
งไปเต่ากันกำลังนี่ล่ะ
ที่แรก
ค่ะ
กำลังเริ่ม
อัน เพิ่นมาเฮ็ดจังไดสิมีห้องน้ำห้องหยังก็เลยอันพากันเตรียมออกเงินกันล่ะไม่ออกแต่ละคนก็
ค่ะ
ผู้นั้น100 ผู้นี้ 200ผู้ละ
ผู้ละ 100 200ผู้ละพัน500 500ไปนะ
ค่ะค่ะไปอนุโมทนาบุญน้ำเนาะแม่เนาะอันตอนนี้ลูกอยุทธรรมมาจอกก็ได้ห้องน้ำ7ห้องแล้วล่ะแม่
ก็เลย จ้า อืม อืมอืม
ตอนนี้ก็ได้แต่ว่าก็กำลังเฮ็ดโรงครัวคือกัน แต่ว่ากำลังดันกำลังสร้างคือกันนะแม่กำลังซอยทางวัดทางว่า
อืม กัน
แต่ถ้ามันเลขมันเข้ามาหรือว่าปัจจัยสำคัญนี่เนาะคนเฮาอยู่ทางไกลก็ถ้าได้ตัวนี้มาเสริมเนาะแต่เทื่อเฮาพ้อกันแต่หลายปีเนาะ
แมนแมน
แม่นแม่น
แม่เนาะตั้งแต่กุดแฮ
พุ่นตั้งแต่กุดแห่แล้วก็มาพระตรง
ตั้งแต่พระโต้ง เออ
แล้วก็ไป
ไปน้ำพญบุญ
เออ
พญบุญ
เออ
กับไอ้
ไปน้ำกับไปกับไปยี่บุญ
พญเก้าหา
ค่ะเออ
ไปยี่บุญไปยี่เก่าหาไปยี่สามารถ
ค่ะ อืม
จังใดเป็นแต่คือเป็นแต่คือนั่นบ่เป็นแต่เจริญไปทางนั้น
กันนี่
เจริญแม่เจริญเจริญจังไดก็สำเร็จคือเก่าหั่นน่ะ
จังได้ก็เป็น
เพิ่นยัง
ค่ะ
วัดอยู่
ดีใจเพิ่นยังอยากเฮ็ดเด้อดีใจหลายได้ว่าอัน
พระอาจารย์นอนกับหลับน
นั่นน่ะ
อืม
เออย่างเหลียโตนเพิ่นที่แรกว่าอันให้
ะ
อืม
อัน ถ้าพอเพิ่นเศร้าก่อนค่อยอัน
เอาเพิ่นว่า
อืม
ถวายเนาะซั่นเพิ่นเลยงุดงิดอยู่บ่ได้ย่าง
แนวเพิ่นว่าอัน
กูจนว่าอันฮ้อนคือกันเด้กูกันได้ฮ้อ
อืม
แนวเพิ่น
น
อืม
ว่าเพิ่นเห็นลูกแก้ว
คือกันเด้
ป่วย
เออ
เพิ่นก็ฮ้อนจน
ขึ้นสองมือแล้วอยู่นี่
โอ
ว่าได้อันมาอัน
้
เพิ่นว่าไอ้
หมองนี่หมองนี่เด้อก่อนว่าเพิ่นก็ดีใจขึ้นเด้นะ
ค่ะ
เราอยากถวาย
ซึ่งเจ้าของก็ดีใจขึ้นเด้ตะกี้เป็น
อืมอืม
ครับแน่เพิ่นก็อยากได้
เออ
ไอ้ พระขึ้นมานี่ขึ้นจากเพิ่นว่ามันมีอยู่เราสิอยาก
อืม
เมื่อคืนเราเห็นลูกแก้ว
เอาขึ้นมาให้พี่
อื ม
นั่นเห็นลูกแก้วบ่
น้อง เราว่ามีอยู่พระอยู่นี่สององค์เราจะเอาขึ้นมา
อืม โอ
เออนั่นเห็นบ่
้พระอยู่นี่สององค์แมันบ่ค่ะพี่
ครับครับ
เพราะว่าแต่สมัยตั้งแต่บ่ทันได้ซื้อที่เพิ่นก็
เราเห็นลูกแก้วอยู่เมื่อคืนเราก็เห็น
เราสิเอาขึ้นมาแต่ว่าหัน
มีพระเด้
ต้อง
เพิ่นมา
อืม
ให้โยมแม่สอนซอย
อยู่นี่นะ
อ
สินะไอ้ผู้
แต่
ืม
ลูกสาว
หลายปี
เจ้าของที่
เพิ่นนะ
แล้ว
โอ
ให้ลูกสาวผู้ส่งซอย
้ โอ้โอ้โอ้ปู่ผู้ชงปู่
แต่ว่าวันนี้
ผู้ลูก
ผู้
โอ้โอ้
เพิ่นเป็นเสียลูกหลานเพิ่นอีหลีว่าซั่น
ลูกสาวเพิ่นนี่บ่คันได้ โอเคนำปานใดหั่นนะ
อืม ค่ะอ๋อ
เพิ่นจะหาโศกซะก่อน
เพิ่นอยากได้โชคสักวันจังซี่นะ
อืม โอ้ค่ะ
แต่ว่าทางพระอาจารย์เราอยากให้เอาขึ้นมาให้พี่น้อง
โอ้กราบไหว้อ่ะ
ไหว้เป็นเครื่อง ศักดิ์สิทธิ์อยู่นี่นะ
เออยึดเหนี่ยวจิตใจเนาะนะ
แต่น้ำก็เย็นเย็นเด้เข้าไปน่ะเย็นเย็นเป็นโอ้
อืม อืม
เห็นโอ้สาธุสะดอก
คุณที่แท่นอันที่บวงสรวงเพิ่นก็ขึ้นไปเลยคน
อืม ค่ะ อืม
ตัวเลข
อืม อืม
แท่นบวงสรวงเพิ่น
ไปเบิ่งก่อนบ่
พาเพิ่นไปเบิ่ง
ค่ะ
เบิ่งก่อนถามปู่บ่
ค่ะไปแม่ อืมไปย่างไปนำกันฮะ
เมื่อเพิ่นไปใส่เบิ่งใส่ไปเบิ่ง
เบิ่งเงิน อืม
โต
โอ้
คนบวงสรวงแต่ที่แรก โอ้ที่แรกๆนะ
อืม
ที่นี่ผมก็ เฮ็ดช่องอยู่
ค่ะ
คือกันแต่ว่าหันมัน
เออ
มันก็มืด
ค่ะคุณพ่อคะสวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะแอดมินพรพารวย
ย่างดีๆ เพิ่นย่างดีๆเป็นอะไรเป็น
ค่ะ อืม ใกล้เตะปิดได้ไปพ่อ
เป็นไป
ก็เฮ็ดได้อยู่
เตะได้เยอะ <laughs> ค่ะ
เตะบ่ได้ดอกยกขาดู
ขาซ้ายบ่อยากดีว่ะ
เอาค่ะ
ขาซ้ายลาก
โอ้ยถวายที่ถวายทางแล้วก็ให้อีพ่อสุขภาพแข็งแรงเด้อ
ยก ก็บอกเพิ่นอยู่ว่าให้แข็งแรงให้เซาไวๆว่าซั่น
ค่ะ
ขอบุญขอกุศลได้ไหมเด้อทางคุณ
เพิ่นก็ว่า
ค่ะ
ก็ได้ <laughs> ช่วยกันได้
ค่ะ
คอยเซาไปดอกว่าซั่นว่า
มาเฮ็ดซอยแน่ติ
ค่ะ
ปู่
อืม
เฮ็ดให้แน่ว่า
ค่ะ อืมอืม
ขับรถก็ได้ละตะกี้ยังขับยังเฮ็ด
ขับรถก็
อืมอืมค่ะจังไดก็ให้คุณพ่อสุขภาพแข็งแรงเนาะพ่อเนาะ
ยังบ่ได้
เอ
ค่ะ
อส
สาธุได้
ค่ะ
าธุ
แม่
ค่ะขอบคุณหลายๆนะคะพ่อ
มือได้แม่
ไล่สดไล่สดไป
เด้อค่ะ
ครับครับ
จะเป็นเรื่องบุญยี่ดอกบัตรเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
สิเซาอยู่ดอก
ค่ะพ่อ
ตัวเลขไอ้ตัวนี้เนาะเพิ่น ปูน่ะเพิ่นให้691
ค่ะ
แต่ว่าซีนี่พระอาจารย์เพิ่นขอฝากไว้ ตัวหนึ่งให้ดึงมาใช้เอา
ค่ะโอ้ซี่นี่เนาะ
ครับ
เดี๋ยว
นำคักเราได้691
โอ้ท่านใด ตรงทะเบียนรถแอดมินพรพารวยพอดีโอ้ยไม่ได้พูด
ที่จริงเพิ่นจะให้วันที่15ที่นี่ยันเลขอัน ก็เลยขอเพิ่น
วันนั้นก็ยังมาอ่านอยู่
ขออนุญาตปาดคำนะ เอาเลขสี่นี่ปูฝากไว้เนาะ
ครับ
เพิ่นสิสี่ไปใส่ 6สี่ไปใส่9สี่ไปใส่1เด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ
อาจารย์เพิ่นฝาก
เอาลองพิจารณาซอยกันเนาะค่ะมักกระจัดคัดกระพานเนาะค่ะทางช่องเสนอไปเป็นแนวทางฝากตอน ขอบารมีองค์ปู่องค์ย่าเด้อให้ FC แฟนช่องได้มาห่วมเฮ็ดห่วมสร้างเด้อปู่เด้อสาธุสาธุ691ฝาก4น้ำตัวหนึ่งนะคะพี่น้องเด้อ
694ไปเลย
ฮะ94ไปเลยสูพะเลยว่า94ไปเลย เอา
งวดว่าหันทุกงวดเพิ่นสิให้เลขหลายตัวอยู่เด้อครับ
ค่ะ
แต่ว่างวดนี้
งวดนี้
งวดนี้เราให้3ตัว
3ตัวเข่งๆเน้นๆเลยเนาะ
เน้นๆเลยว่าซั่นปักธงแดงให้แล้วพร้อมว่าซั่นว่า
ใบงามเนาะ
ขนาดแห้งแล้วได้นี่
มือบวงสรวงสิ